เจริญพร ท่านญาติโยม พุทธบริษัททุกท่าน ในภาคเช้าวันนี้ จะได้นำ นานาสารธรรม เก็บเล็กผสมน้อย มาสนทนากับท่านญาติโยม เพื่อเป็นการ ประเทืองปัญญา เสริม ความรู้ความเข้าใจ ในระดับของปุถุชน ผู้ที่ยังหนาแน่นโดยกิเลสตัณหา เป็นสำคัญในชีวิต สังคมปัจจุบันนี้ สังคมปัจจุบันนี้กำลังปั่นป่วน กำลังสับสน กำลังวุ่นวายและหวั่นไหว ในความศรัทธา ของตัวเอง ศรัทธา ที่มีขึ้นอยู่ต่อพระ สงฆ์นั้น ชาวไทย ยึดมั่นถือมั่น ว่าพระสงฆ์ เป็นผู้นำ ระดับต้นๆในด้านการ เป็นแนว ต้นแบบ สำหรับให้ชาวพุทธ ได้ปฏิบัติตาม เพราะพระสงฆ์ ได้ศึกษาเล่าเรียน รู้ข้อธรรมคำสั่งสอน ตามพุทธพจน์ บาลีแห่งพระไตรปิฎก มาแล้ว ก็เพื่อที่จะได้ สอนให้ผู้อื่นได้ปฏิบัติตาม ให้รู้แจ้งตามทัน ความเป็นจริง เพราะปัจจุบันนี้ ขณะนี้ เกิดการชอกช้ำ ในจิตในใจของชาวพุทธ ที่ยกย่องพระสงฆ์องค์เจ้า ว่าเป็นผู้หนึ่งเลิศกว่า คฤหัสถ์ฆราวาส อยู่ในระดับแนวผู้นำ ทั้งวัยวุฒิ ทั้งคุณวุฒิ ก็มีพร้อม มีสมณศักดิ์สูงมีตำแหน่งสูงมีความรู้สูง แต่กลับประพฤติในสิ่งที่ ตรงกันข้าม คือชั่ว เมื่อเป็นเช่นนี้ญาติโยมก็ต้อง สะอึกละ เมื่อพระเป็นอย่างนี้แล้วญาติโยมจะเป็นอย่างไร ก็เกิดขึ้นถกเถียงกัน บางคนก็บอกว่าจะไม่เข้าวัดแล้วแหละ บางคนบอกไม่ทำบุญสุนทานอะไรพระแล้ว ทำบุญให้พระแล้วพระไปก่อกิเลสพระไปก่อความอับเฉาให้เกิดขึ้นในหลักในพระพุทธศาสนา ทำให้ศาสนามัวหมอง ในสายตาของคนนอกศาสนามอง ไอ้ในเรื่องนี้ มันก็เป็นเรื่องที่ พูดได้ยาก เราไม่รู้ว่าขยะมันอยู่ตรงไหน เราไม่รู้ว่าฝุ่นมันอยู่ตรงไหนเราไม่รู้เชื้อโรคมันอยู่ตรงไหน เรามองดูแล้วว่า ตรงนี้สะอาด ตรงนี้น่าจะไม่มีเชื้อโรคตรงนี้น่าจะไม่มีขยะ แต่มันกลับมีมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ ต้องจับด้วยกล้องจุลทรรศน์มองใน สายตาไม่เห็นเพราะฉะนั้น ก็เป็นเพราะว่า เราให้ความศรัทธา ในสถาบันพระสงฆ์ไทยในเถรวาทไว้มาก ไม่ว่าจะเป็นธรรมยุตหรือจะเป็นมหานิกายก็แล้วแต่ เราให้ความเคารพสักการะ และก็เชื่อถือพระผู้ใหญ่ อย่างนี้ได้รับการฝึกอบรมมาเช่นนี้ เมื่อเราผิดหวัง เราก็ท้อถอย เราก็ เกิดความ อึดอัดในจิตใจว่าเราจะทำบุญเพื่ออะไร ทำบุญเพื่อตัวเราเนี่ย ไม่ใช่ทำบุญเพื่อผู้อื่น ทำบุญก็หมายความการทำความดีนี่เอง เมื่อเราทำความดี มันก็ย่อมได้ประโยชน์แก่ตัวเรา เราอย่าไป จับมองเฉพาะบุคคลอื่น ว่าเขาเป็นเช่นนั้น เขาประพฤติเลวแล้วเราจะต้อง ท้อถอยไม่ทำความดีต่อไอ้อย่างนี้ผิด เรามีหน้าที่ทำความดีเราก็ทำไป ทำไปเพื่อประโยชน์ตน จะได้ฝึกตัวฝึกตนฝึกใจตน ให้เป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวนี่แหละสร้างความบรรลัยให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตแต่ละคนแต่ละคน เพราะความเห็นแก่ตัวนั่นแหละ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากเด่นอยากดัง มีมากมาย แต่อยากตัดกิเลสละกิเลสตัณหานี่ไม่ค่อยจะทำกัน คำสั่งสอนพระเจ้านี่มุ่งตรงโดยพระนิพพาน สูงสุด แต่เราก็มีแต่คำพูดมีแต่คำปรารถนานิพพานังปรมังสุขัง เราก็ปรารถนากันนะ อย่างนี้ปรารถนาจะไปนิพพาน แต่เราไม่ได้ใช้สติและปัญญา ไม่ว่าทั้งพระทั้งศพ ทั้งคนทั้งคฤหัสถ์ ที่เป็นกันอยู่เวลานี้แหละ พระก็อยากทำตัวเป็นฆราวาส ฆราวาสมีอะไรเราก็อยากทำ สมัยก่อนด็อกเตอร์ไม่มีพระเนี่ย เราก็พยายามจะเลียนแบบทางโลก นะพระเราสมัยก่อนก็มีประโยค3ประโยค4ประโยค5ประโยค6ประโยค7ประโยค8ประโยค9เราก็เรียนในทางธรรม เดินสายธรรม แต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไปอย่างนั้น ทางโลกก็มีปริญญาตรีเราก็ปริญญาตรีทางโลกมีปริญญาโทเราก็ปริญญาโททางโลกปริญญาเอกเราก็เอกทางโลกเป็นศาสตราจารย์เราก็เป็นศาสตราจารย์ให้ไปเทียบเคียงกับทางโลกเขาก็เป็นเรื่องดีแหละแข่งขันในการศึกษา หาความรู้ก็เป็นเรื่องดีประดับสติปัญญาเพื่อที่จะได้พัฒนา ในหลักการ องค์กร หลักศาสนา ให้ดีขึ้นให้เจริญขึ้นก็เป็นเรื่องดีๆ แต่เรียนแล้วนะรู้แล้วนะ ก็อย่าทอดทิ้งหลักธรรมการทอดทิ้งหลักธรรมเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเสียหายที่เห็นกันนี่แหละ เราเรียนสูงเรียนปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก เราเรียนกันสูง แต่เราไม่นำความรู้ความเข้าใจมาปฏิบัติ การไม่ฝึกไม่ปฏิบัติธรรมนี่แหละ ทำให้คนประมาททำให้คนเสียคนทำให้คนเด้าทำให้เป็นโมฆะชีวิตก็มาจากการที่เราไม่ปฏิบัติธรรมนี่แหละ เราจงทำหน้าที่ของเราอะ ให้สมบูรณ์มีหน้าที่เป็นอุบาสกเราก็บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ตามแนว ในทานศีลภาวนา เราก็ทำเป็นบุญเราจะไม่ท้อไม่ถอย เหตุการณ์พายุจะกระหน่ำขนาดไหนเราก็ไม่ท้อไม่ถอย เราก็ดำเนินของเราเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเกิดมรสุมเกิดขึ้น แก่สังคม แก่หมู่คณะของพระสงฆ์แล้ว พระสงฆ์บางรูปบางคนทำชั่ว แล้วเราก็ถอยศรัทธาแต่เราก็ไปหยุดทำความดีไอ้นี่ไม่ได้ เราต้องไม่หยุดทำความดี เราต้องเอาชนะความชั่ว ความนึกคิดความปรุงแต่ง จากจิตใจเรานี่แหละเราต้องเอาชนะใครชั่วใครเลวใคร เป็นอย่างไรก็เรื่องของเขา เป็นหน้าที่ของเราเป็นชาวพุทธเราปฏิบัติตัวชาวพุทธของเราไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนายึดหลักทานศีลภาวนา เป็นหลักสำคัญในการดำเนินชีวิต ไม่ใช่เราไม่ศรัทธาพระ ที่ทำชั่วไปแล้ว เราไม่ศรัทธา แล้วเราไม่ทำความดีอันนี้ไม่ได้คนละเรื่องกันแยกแยะซะ นะแยกแยะซะ พระพุทธศาสนาเนี่ยก็คือตัวพระสัทธรรม พระวินัย พระธรรมวินัยคือตัว พระศาสนา เทียบได้เท่ากับพระธรณีแผ่นดินเปิดประเทศนี่แหละ ส่วนคนที่มาอาศัย อยู่ใน ราชอาณาจักรไทยจะเป็นคนเผ่าพันธุ์ใดจะเป็นคน จีนคนไทยคนอะไรก็แล้วแต่คนอิสลามอะไรก็แล้วแต่มาอยู่ในประเทศไทย เราก็ต้องรักษาประเทศไทย แล้วใครทำผิดก็ว่าไปตามตัวบทกฎหมายของกบินบ้านกบินเมือง ไม่ใช่ว่าเรา จะไปรังเกียจ พระธรณีแผ่นดินของชาติไทย ไม่ได้แผ่นดินพระธรณีชาติไทยไม่ได้ไปทำอะไรใครมีแต่ให้ความร่มเย็นมีแต่ให้สุขหัวนอนนอนกันได้ที่เข้ามาอยู่นี่ก็ได้มีที่หลับที่นอน ที่พักอาศัยในชีวิตจากรุ่นต่อรุ่นจากรุ่นต่อรุ่น จนสถานะมั่งคั่ง เราอย่าไปคิดทรยศต่อชาติต่อแผ่นดิน อันนี้คนก็เหมือนกันพุทธศาสนาก็เหมือนกันแหละ คนที่ได้บวชได้เรียนเอาความรู้ แต่อาศัยใบบุญในแห่งพระพุทธศาสนา ได้มีความรู้ได้มีสถานะเป็นเจ้าคุณเป็นพระครูเป็นสมเด็จอะไรก็ช่างเถอะ แต่เรามาจากลูกชาวบ้านหลานชาวเมือง เราไม่ได้มีอะไรมาและเราได้มีความเพียรความพยายามได้ศึกษาเราเรียนขึ้นเราก็ได้ฐานะขึ้นได้วุฒิขึ้น สถานะขึ้นว่าเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นอะไรก็ช่างอะพระเราใครจะตั้งอะไรก็ช่างหลวงพ่อสมเด็จพุทธโฆษาจารย์ ฟื้นสุจินทโล วัดสัมพยาท่านสอนอยู่ตลอดเวลาว่า ใครจะเป็นอะไรก็เป็นไป แต่อย่าลืมคำว่าความเป็นพระ พระต้องมี พระวินัยรักษาวินัยให้สะอาดผ่องใส ต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าคุณจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องรักษาศรัทธาของประชาชน ของชาวบ้านเอาไว้ จึงจะอยู่ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จแล้วไม่รักษาศรัทธา ของ ชาวบ้านไว้มันจะอยู่ไม่ได้ การเป็นเจ้าคุณการเป็นสมเด็จการเป็นพระครูมันเป็นเรื่องสมมุติ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า พระองค์ทรง พระราชทาน แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามพระธรรมวินัย ให้ได้รับสถานะขึ้นเพื่อที่จะได้รับผิดชอบทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น นี่เป็นเจตนา สำหรับ สถาบันพระมหากษัตริย์ ได้อุปถัมภ์ค้ำชูน แก่พระสงฆ์ไทย พระสงฆ์ไทยเราเนี่ยได้ดีเพราะพระเจ้าอยู่หัวท่านให้ ถ้าพระเจ้าอยู่หัวไม่ให้ไม่มีอะไรดีถ้าเป็นลูกชาวบ้านหลานชาวเมือง เพราะฉะนั้นเป็นอะไรมาแล้วก็อย่าไปหลงตัวเองอย่าไปลืม อย่าไปหลง ละเริงอยู่กับ ลาภยศสรรเสริญที่เขาสวมหัวให้นั่นแหละ บางคนลืมตัวลืมตน เมื่อก่อนนี่เป็น พระธรรมดาก็เข้าพบง่าย สนทนาง่ายนิมนต์ง่ายพอเป็น สมเด็จเขาบ้างเป็นเจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้เขาบ้างก็นิมนต์ยากเข้าหาพบยาก ไอ้นี่เขาเรียกว่าเริ่มแหละเริ่มจะลืมคุณแหละไอ้ที่เราได้ดีมาทุกวันนี้ ที่ได้เป็นพระครูเป็นเจ้าคุณเป็นสมเด็จก็เพราะว่า บิณฑบาตทานของท่านญาติโยมนั่นแหละ ญาติโยมให้บิณฑบาตทานให้ครบชั้นให้ประทังเลี้ยงชีวิตจึงจะได้ประกอบอาชีพของความเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา การเป็นภิกษุในพุทธศาสนาเนี่ย เราต้องทำตัวให้ ตั้งอยู่บนพระธรรมวินัย ปฏิบัติตามที่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาต และ งดในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามนั่นเสียใครเชื่อพระพุทธเจ้า ก็เจริญงอกงามให้บุญในพุทธศาสนาใครจะแตกแถวนอกแนว ก็ย่อมหายนะบรรลัยไปอย่างที่เห็นเห็นนี่แหละ เป็นพระเป็นสงฆ์ เราก็ต้องทำตาม พุทธบัญญัติที่พระองค์ทรงวางไว้ การที่คนเรา มีกรอบมีเขต ของศีลสุตตาธิคุณ ก็จะงดงาม การมีหลักธรรมในใจมันก็ทำให้เรา เป็นผู้มั่นคงหนักแน่น ในเหตุและผล รู้ดีรู้ชั่วก็สร้างให้เราเป็นคนดีนั่นแหละ ว่าธรรมในพุทธศาสนาสร้างให้เราเป็นคนดี สร้างให้เราเป็นคนตรง สร้างให้ทำให้เราให้อยู่กับ เหตุและผล อยู่กับบุญและบาป สองอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็สอนให้งดเนี่ย งดชั่วทั้งปวง เรียกว่างดทำชั่วทางกายวาจาใจที่เป็นทุจริต ให้ประกอบสุจริตด้วยกายวาจาใจ ชำระจิตใจให้สะอาดผ่องใส ตั้งหน้าตั้งตา สะสมบุญบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม อันนี้เป็นเรื่องสำคัญแหละ การทำความดีการทำความบริสุทธิ์การตั้งตนให้อยู่ในความบริสุทธิ์เนี่ย เป็นเรื่องที่ควรทำแต่เมื่อใครเป็นอย่างไรก็ช่าง เราเป็นชาวพุทธเราก็ต้องประคับประคอง ความเป็นชาวพุทธของเรา ตามอัตภาพของเรา ที่อยู่กันได้ทุกวันทุกวันเลยแต่พอเราสะสมบุญไว้ นี่ญาติโยมเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่ ญาติโยมก็จงเดินไปสู่ การ ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะพระสัทธรรมของสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่เสื่อม พระศาสนาคือตัวพระธรรมวินัย ไม่มีเสื่อมไม่มีหาย มีแต่ทรงอยู่ตั้งอยู่ เพื่อความมั่นคง ของสถาบัน พุทธศาสนา ใครบอกว่าศาสนามันเสื่อมศาสนาไม่มีเสื่อม แผ่นดินเนี่ยไม่มีแผ่นดินไม่มีจางหายไปไหนมีแต่คนแหละทำชั่วก็มันก็หายติดคุกบ้างติดตารางบ้างอะไรบ้างทำนองนี้เพราะฉะนั้นพุทธศาสนา ก็คือตัวแผ่นดินวัฒนี ไม่มีใครทำลายได้ไม่มีใครทำลายได้ ไม่มีเสื่อมคลายไปไหน บุคคลเหล่าใด ประทุษร้าย ในพระธรรมวินัยก็ย่อมแพ้พ่ายไป ด้วยตัวเอง เสื่อมไป คนที่ ประทุษร้ายพระธรรมวินัย ก็ย่อมเป็นผู้พ่ายเป็นผู้แพ้ก็เสื่อมไปอยู่ใน โลกนี้ในปัจจุบันนี้ก็เท่ากับเป็นเปรตเป็นอสุรกายสังคมไม่ยอมรับ นะนี่ก็เพราะว่าประมาทนั่นแหละ เราอย่าประมาทที่ญาติโยมเห็นอยู่แล้วว่า สิ่งเหล่านี้ที่เขาทำนั่นคือไม่ใช่ขยะสังคม ขยะสังคมขยะมนุษย์ขยะ พระสงฆ์กาฝากศาสนา การที่เราบวชมาในพุทธศาสนาทุกคนจะต้องเป็นทาสพระพุทธเจ้า ไม่ใช่มาเป็นกาฝากศาสนา ไม่ใช่เข้ามาแล้วจะมาเพิ่ม กอบโกย เราบวชเข้ามาเพื่อละเพื่อวาง เพื่อให้ละกิเลสตัณหาให้เบาบางลงเพื่อจะก้าวไปสู่ความเจริญ ธรรมจารีสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมจะเป็นผู้เจริญ อันนี้ผู้ไม่ประพฤติธรรมไม่ปฏิบัติธรรม ก็เป็นผู้เสื่อมเป็นผู้หายนะและบรรลัยในที่สุด ดังที่เห็นนี่แหละมียศสูงชั้นเทพชั้นธรรม พระครูเป็นอะไรก็แล้วแต่ อยู่ดีๆเห็นไหม อยู่บนสวรรค์เลย ตกลงมาพัว ไม่มีความหมายอะไรเลยทั้งชีวิตอ่ะ การที่เป็นพระหรือปาราชิกเนี่ยทั้งชีวิตแหละ เอาอะไรไม่งอกไม่เคยไม่ขึ้นหรอก เนี่ยเพราะความประมาท เพราะความไม่เอาใจใส่ในหน้าที่ของเรา ทุกคนจะต้องเอาใจใส่ในหน้าที่มีหน้าที่เป็นพ่อแม่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ดี มีหน้าที่เป็นบุตรธิดาเป็นลูกก็ต้องเชื่อฟังอยู่ในวัดพ่อแม่ อย่า เป็นบุคคลที่ก้าวร้าว อย่าเป็นบุคคลที่ไม่รู้จัก ใครเป็นใครทำหน้าที่ของตนให้ตนถูกต้อง มีหน้าที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็พยายามไหว้พระสวดมนต์เจริญ พระธรรมวินัยเข้ามาปฏิบัติ เพื่อละเพื่อวาง สิ่งที่เป็นข้าศึกแก่ใจเรา เราก็เหมือนกันทุกคนยิ่งพระเกิดขึ้นอย่างนี้เนี่ยญาติโยมทุกคนต้องยิ่งเข้าวัดเข้าวา เราต้องยืนหลัก ให้เขารู้ว่าเราไม่ได้ยึดติดบุคคลใดแต่เราถือยึดในหลักพุทธศาสนาคือพระธรรมวินัย พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้า เรายึดตรงจุดนี้เราไม่ได้ยึดตรง บุคคลนั้นเป็นเจ้าคุณบุคคลนั้นเป็นสมเด็จบุคคลนั้นเป็นพระครูอะไรไม่ใช่เจ้านั้นเจ้าอาวาสเจ้านั้นเป็นเจ้าในจังหวัดไม่ใช่ เรายึดถือคนดี เราสรรเสริญคนดีเรายกย่องคนดีแต่คนไม่ดีเราก็ไม่ยกย่อง เราก็ถืออุเบกขาเสีย อันนี้นิกาเหนิกาลหังปะกะเดปะกะลา ยกย่องบุคคลที่คนยกย่องทับถมคนทับถม อันนี้เป็นหลัก ฉะนั้นตัวเราจะต้องพัฒนาการ เป็นชาวพุทธที่ดีเป็นอุบาสกที่ดีเป็นอุบาสิกาที่ดี อุบาสกอุบาสิกาหมายถึงพูดถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะภายในใจอย่างประเสริฐ ส่วนคนที่ ดอกแตกแถวไปก็ไม่ใช่เป็นอุบาสกอุบาสิกา คนที่ทำชั่วในพุทธศาสนาเรียกว่าสีกาไม่ได้หรอก ไม่เรียกสีกาต้องเรียกกาลี เราไปเรียกสีกานั้นสีกานี่คำว่าสีกาเนี่ยเป็นผู้ ถึงโดยพระรัตนตรัยแต่คนเข้ามาทำลาย ในองค์กรของสงฆ์องค์กรของพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าเราถือพวกนี้พวกกาลี นำความเดือดร้อนเข้ามาสู่หมู่คณะ เหมือนนางจินตมาวิกาเหมือนเทวทัตเป็นต้น เพราะฉะนั้นเรา จึงทำความเข้าใจแยกแยะใช่ไหมเหมือนกับเราที่ชอบเรียกคนทำชั่ว คนเป็น อันธพาลเราเรียกมหาโจรบ้าง เราเรียกมหาโจรบ้างอะไรต่อไปอะไรยิ่งไม่โจรนั่นแหละอันธพาลนั่นแหละ นี่คนก็เหมือนกันแหละ ที่เข้ามาทำความไม่ดีไม่งามเกิดขึ้นทำลาย พระสงฆ์องค์เจ้าด้วยเล่ห์กล ในลักษณะที่ตั้งใจที่จะทำลาย พระพุทธศาสนาแต่เรื่องโดยพระสงฆ์เราเนี่ยมีหลักธรรมไม่เพียงพอ เขาเรียกว่ามีต้นทุนไม่พอก็เคลิ้มไปลงไป ด้วยความอยากได้อยากมีอยากเป็นโดยลืมสถานะตนเองนี่แหละอันนี้แหละคือความประมาท คนประมาทเนี่ย พบแต่ความหายนะ คนไม่ประมาทก็ย่อมไม่ เพลี่ยงพล้ำ ไม่ผิดพลาด แต่ผิดพลาดไปแล้ว ก็แล้วกันไป เพราะเราจะมา ย้อนความถอยหลังอะไรไม่ได้แล้ว สิ่งที่เกิดแล้วผ่านไปแล้วเนี่ยเหมือนกับคนตายแล้วอะ เอาเข้าป่าช้า เข้าสู่ศาล ไม่เผาก็ฝังแล้ว ไม่มีใครเอาผีกลับบ้าน เพราะฉะนั้นอะไรที่ผ่านไปแล้วอย่าไปเอามาคิด อย่าไปเอามาพูด พูดไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะผ่านไปแล้วเนี่ย พูดไปก็ไม่มีอะไรดีเอาตั้งต้นนะวันนี้เราไม่ทำสิ่งที่เลวร้ายเราจะต้องตั้งต้น อยู่ในหนักแน่นตามแนวพุทธเจ้า พยายามบำเพ็ญทานศีลภาวนา ปฏิบัติธรรม ให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาไม่ต้องสุดโต่ง นะการปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติตามสายกลาง ไม่ต้องทำอะไรให้มัน เกินไปสุดโต่ง การทำสุดโต่งเนี่ยมันไม่ใช่ปกติวิสัยของคน ทำให้พอดีพอดี ทำอะไรเกินพอดีมันก็เป็นอย่างนี้แหละน้ำเต็มโอ่ง มันก็ไหลไปหาได้ประโยชน์ได้ไปเอาไว้พอดี ใช้สติและใช้ปัญญาในการดำเนินชีวิต มีสัมมาทิฏฐิ ทำในสิ่งที่ชอบ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง คิดถูกต้องทำถูกต้อง พูดถูกต้อง ชีวิตก็จะเดินก้าวไปสู่ความเจริญ ดังนี้ และในช่วงนี้ก็ญาติโยมก็อย่าไปคิดในเรื่อง ของพระสงฆ์ที่เกิดขึ้นดังได้กล่าวแล้วเราแยกแยะพุทธศาสนาคือตัวพระสัทธรรม คำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ส่วนตัวพระสงฆ์ใครทำไม่ดีก็เสื่อมไป ใครมาทำลายก็เสื่อมไปเป็นธรรมดาญาติโยมก็ตัดไปซะ เราก็หันมาบำเพ็ญทานศีลภาวนาของเรา ต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นปลูกมะพร้าวก็ได้กินมะพร้าวปลูกข้าวก็ได้กินข้าว ทำอะไรก็ได้เอาประโยชน์อันนั้นกลับคืนมา เพราะเหตุนี้ เราจึงต้องหนักแน่น เราเป็นอุบาสกอุบาสิกาพูดถึงพระรัตนตรัย เราต้องหนักแน่น ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสสังคม ของโลกสังคม แป๊บเดียวก็หายไปเราอย่าไปสนใจเรายืนหลักของเรา แล้วตั้งหลักมั่นคง ชาวพุทธต้องมั่นคงเราต้องยอมรับเหตุผล สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามสภาวะแห่งความเป็นจริง ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้ มันมาทุกสิ่งทุกอย่างมาแต่เหตุแล้วก็ดับไปที่เหตุ เพราะฉะนั้น บุคคลที่ทำความดีก็ย่อมเจริญ บุคคลที่ทำชั่วก็ย่อมหายนะบรรลัยไปเป็นเรื่องธรรมดาเรายอมรับตรงนี้ได้เสียใครทำอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแต่ทุกคน มีต้นทุนมาจากบุญจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เราก็ต้องทำบุญสืบไปแต่เราไม่ทำบุญเดี๋ยวบุญเก่าหมดก็ตกกระป๋องแล้วโยม เราต้องทำบุญของเราไปสะสมของเราไปบุญอยู่ที่กายวาจาใจที่สุจริต นะบาปอยู่ที่กายวาจาใจที่ทุจริตนี่ของสะอาดก็คือเป็นบุญของสกปรกก็เป็นบาป เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจเราไว้สะอาด แล้วเราก็เพื่อจะเป็นที่พึ่งของเราต่อไปเดี๋ยวเราหมดบุญเข้าเนี่ย เราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ คนหมดบุญก็เหมือนคนไม่มีเงินมีทองไม่มีทรัพย์เนี่ย แต่ว่านี่เป็นอริยทรัพย์บุญเป็นอริยทรัพย์ภายใน ส่วนทรัพย์สินเงินทองเป็นทรัพย์ภายนอกเพื่อเป็นเครื่องอาศัย ของชีวิตเรียกว่าปัจจัยสี่ ในการ ใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ก็ต้องใช้ ส่วนที่สำคัญไปกว่านั้นเราต้องใช้ ก็คือต้องใช้อริยทรัพย์ ทรัพย์ก็คือบุญนี่แหละ สะสมบุญไว้ อันนี้สะสมบุญไว้ก็จะได้ทำให้เรา ก้าวไปสู่ความเจริญความสุขสถาพรดังที่เราได้ปฏิบัติขอญาติโยมจงได้รับอนุโมทนาบุญจงทุกท่านทุกคนเถิด